คุยตรงๆแบบพี่น้องกันวันนี้เราแบบวินวินเนาะเหมือนพี่น้องกันนะคะวันนี้อุ้ยบอกเลยว่าวิธีอื่นรวยได้ไหมรวยได้ วิธีอื่นรวยได้หมดค่ะ เก็บขยะก็รวยถ้าเรามีวิธีการเก็บถูกไหมแต่วันนี้เราชวนมารวยแบบง่าย อ่ะหนึ่งชวนมารวยแบบง่ายสองชวนมารวยแบบทำงานที่บ้านสามชวนมารวยแบบใช้เงินน้อยๆดังนั้นวันนี้วิลลี่บอกเลยว่าสามข้อดีสามข้อดีของการทำธุรกิจเนี้ยวิลลี่ตั้งใจทำเลยค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณบุญชัยริมอติบูลด้วยนะคะเป็นผู้ชายที่หน้าตาหล่อรวยแล้วก็น่าน่ารักมากๆเลยนะคะขอบคุณเช้าขอบคุณเย็นเลยนะคะที่ทำให้พวกเรานะคะได้มามีรอยยิ้มแล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนมากมายในประเทศไทยเรานะคะค่ะนะแล้ววันนี้วิทยากรเราก็พร้อมแล้วนะคะสาวน้อยร้อยล้านผู้นี้ท่านทำงานประจำด้วยแหละหลังจากที่งานประจำนะคะท่านก็หายเข้าหายใจเข้าหายใจออกว่า moomall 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 นะคะท่านคิดอย่างไรและมีเป้าหมายอย่างไรวันนี้นะคะท่านจะมาพูดให้กับพวกเราได้เติมพลังไฟใส่ฝันกันว่าประสบความสำเร็จกับ moomall นี้นะคะแล้วมันทำง่ายอย่างไรนะคะเพราะว่าท่านเองมีประสบการณ์ทางด้านออนไลน์ด้วยนะคะเหมาะมากเลยนะสำหรับใครที่อยากจะทำออนไลน์นะคะเดี๋ยวโค้ชผู้นี้จะไขข้อข้องใจและทำอะไรที่ง่าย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 มากเลยปานเสกได้เลยนะคะขอส่งหัวใจรัวๆนะคะให้กับคุณธัญชมนคำชะอมนะคะหรือโค้ชอุ้ยลี่ของเรานะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กระดิ่งมาด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะวิลลี่เองนะคะค่ะก็เดี๋ยววิลลี่ปรับกล้องนิดนึง อ่าโอเคนะคะค่ะวิลลี่นะคะก็วิลลี่นะคะเป็นคนหนึ่งนะคะที่เอ่ออยู่กับวงการออนไลน์มาสิบปีเต็มละเดี๋ยววิลลี่ขอแนะนำตัวเองสั้นๆง่ายๆนะเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าทำไมต้องมาฟังวิลลี่นะทำไมวันนี้ต้องมาฟังผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงที่ใส่เสื้อลายๆวันนี้นะคะค่ะวิลลี่ค่ะธัญชมนนะคะก็ปัจจุบันนะคะทำงานด้านสาธารณสุขนะวิลลี่ก็ดูแลเกี่ยวกับแพทย์ทางเลือกนะคะซึ่งถามว่าจริงๆแล้วอะค่ะวิลลี่ก็มีงานประจำอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เรารู้ว่าเงินเดือนหรือชีวิตของมนุษย์เงินเดือนมันไม่พอใช้มันมี limit มันมีเพดานรายได้ค่ะจะไปใช้สอยอะไรจะกินข้าวจะไปเที่ยวจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอึดอัดไปหมดเพราะรายได้มันจำกัดรายได้มันเดือนหนึ่งมีครั้งเดียว อันเนี้ยอุ้ยลี่เชื่อเลยนะว่าใครหลายๆคนก็ต้องเป็นแบบนี้รายได้เดือนหนึ่งรอเงินเดือนออกแค่ครั้งเดียวแต่รายจ่ายเป็นไงคะยี่สิบสี่ชั่วโมงดังนั้นอ่ะวิลลี่บอกเลยว่าใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอ่ะคุณจำเป็นต้องฟังวิลลี่ใครที่มีรายได้เพียงทางเดียวก็ต้องฟังวิลลี่ใครที่รายได้วิลลี่อาจจะมีหลายทางแต่ไม่พอใช้ก็ต้องฟังวิลลี่ดังนั้นนะคะวิลลี่ทำธุรกิจออนไลน์มาสิบปีเต็มสวัสดีค่ะเก้าอี้ไฮโซมาก <laughs> น่ารักจังเลยไฮโซมากเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะดังนั้นวิลลี่ทำธุรกิจออนไลน์มาสิบปีเพราะวิลลี่มองเห็นอะไรคะวิลลี่ตอนสิบปีที่แล้วอะค่ะเราเริ่มรู้แล้วว่าคำว่าอินเทอร์เน็ตมันเข้ามาในโลกตอนนั้นเริ่มมีอะไรคะไฮไฟ เริ่มมี Facebook อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นทำให้เรารู้ว่าโลกมันได้เปลี่ยนไปแล้ว ซึ่งอุ้ยลี่ไม่ได้พูดเองระดับกูรูระดับมหาเศรษฐีระดับโลกเขาก็พูดแบบนั้น ว่าอุ้ยลี่โลกมันเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนก็กำลังจะเปลี่ยนไปมันเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเป็นยุคหินแล้วจะเปลี่ยนมาเป็นอีกยุคนึงอะค่ะคุณเข้าใจไหมคะดังนั้นวันนี้มันคือโลกใหม่ที่กำลังก้าวเข้ามาแบบเต็มรูปแบบจริงๆวันนี้อุ้ยถามตรงๆถ้าคนใครคิดจะอยากรวยอะค่ะเราไปเอาวิธีการเมื่อสิบปีที่แล้วมาทำจะรวยไหมคะ คิดตามอุ้ยลี่นะ วันนี้พอสอเนี้ยอยากรวยแต่ รวยยาก เพราะว่าคนมันเปลี่ยนแล้วช่องทางของเงินก็เปลี่ยนค่ะดังนั้นพออุ้ยรู้อย่างนี้ว่าเงินมันอยู่ในอากาศแล้วอะอุ้ยลี่ก็เอาตัวเองมาอยู่กับช่องทางออนไลน์เลย ช่องทางออนไลน์เลยขายของออนไลน์ค่ะสต็อกของขายของออนไลน์ไปอยู่กับแบรนด์คนนั้นแบรนด์คนนี้ดาราคนนั้นดาราคนนี้เพราะเราอยากรวยกับออนไลน์ ไปทำธุรกิจตัวนั้นตัวนี้ที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ดังนั้นนะคะสวัสดีนะคะทุกท่านที่เข้ามาน่ารักจังเลยดังนั้นนะคะอุ้ยลี่ก็อยู่กับวงจร ที่เป็นออนไลน์ แต่พออุ้ยลี่ค่ะได้มีโอกาสจากพี่เพชรนะคะพี่เพชรพันล้านนะคะโค้ชเพชรนะคะโค้ชเพชรอะค่ะ ก็เป็นคนในออนไลน์เหมือนกันซึ่งอุ้ยลี่ก็ติดตามท่านอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าเราเห็นว่าผู้ชายคนนี้เขาแบบทำธุรกิจออนไลน์เหมือนเราเลยผู้ชายคนนี้เขามีเป้าหมายเขาทำธุรกิจออนไลน์แล้วเขาเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจดังนั้นอุ้ยลี่ก็เลยรู้จักกับพี่เพชรอะค่ะแล้วพี่เพชรก็ได้แนะนำธุรกิจ moomall ให้กับอุ้ยลี่ พออุ้ยลี่มาฟังธุรกิจอะค่ะ ใครที่เป็นแบบอุ้ยลี่นะ ถ้าคุณอยากรวยในยุคพศนี้นะ ถ้าคุณอยากมีรายได้เพิ่ม ในยุคพศนี้นะคุณตั้งใจฟังเลย อุ้ยลี่เลยนะอุ้ยลี่ฟังโมเดลของ moomall ครั้งแรกค่ะ อุ้ยลี่ฟังครั้งแรกแล้วอุ้ยแบบเฮ้ย มันดีอ่ะมันเจ๋งอ่ะเพราะว่าวันนี้นะคะคุณเข้าใจว่าโลกก่อนหน้านี้สักห้าปีหรือที่อุ้ยลี่บอกอ่ะมันเป็นยุคของการสต็อกสินค้ามันเป็นยุคของการเอาแบบขายของออนไลน์แต่ยุคที่จะก้าวมาเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องสต็อกของแล้วเราไม่จำเป็นต้องผลิตสินค้าเองแล้ว วันนี้สินค้าถ้าเราจะทำธุรกิจหรือทำสินค้าอะไรก็แล้วแต่ฟังวิลีนะ ต่อให้คุณจะรู้จัก moomall หรือไม่รู้จักก็ตามตั้งใจฟังวิลีค่ะ วันนี้คุณจะทำธุรกิจคุณจะมีสินค้าสักหนึ่งแบรนด์นะคะ ธุรกิจทุกอย่างสินค้าทุกอย่างมันก็จะมีตั้งแต่อะไรคะเริ่มต้นเติบ เติบตัวเอ่อเริ่มต้นนะคะเติบโตอิ่มตัวแล้วก็ตกต่ำทุกอย่างมันมีวัฏจักรของมันดังนั้นน่ะถ้าเราไปนั่งทำสินค้าเองไปนั่งทำอันนู้เองอันนี้เองอุ้ยลี่บอกเลยว่ามันค่อนข้างจะยากและมันใช้ทุนเยอะ วันนี้เราโฟกัสธุรกิจที่มันใช้เงินน้อยๆเพราะอุ้ยลี่บอกเลยว่ายุคนี้มันเป็นยุคโควิดดังนั้นการที่จะเอาเงินสักก้อนหนึ่งทำธุรกิจคุณต้องมองให้ดี ดังนั้นวันนี้เราจะไม่คุยว่าการใช้เงินเยอะทำธุรกิจ อาจจะ ทำธุรกิจเยอะต้องใช้เงินอาจจะใช้ใช้ห้องช่องอื่นเนาะแต่ช่องนี้อุ้ยลี่ขออนุญาตวันนี้เราใช้เงินที่มันน้อยมากค่ะเราใช้เงินน้อยมากกับการทำธุรกิจ ซึ่งอุ้ยลี่บอกแล้วว่า เราไม่ต้องมานั่งทำผลิต สินค้าเองเราไม่ต้องมานั่ง จัดการหาสรรพคุณสินค้าในเมื่อวันนี้ประเทศไทยมันมีสินค้าดีๆเยอะมากแล้วอะค่ะ เข้าใจไหมคะวันนี้ไปที่ไหนก็มีแต่สินค้าไทยแลนด์เต็มไปหมดเลยคนนั้นผลิตสินค้าสินค้าโอท็อปสินค้าอะไรเยอะแยะมากมายสินค้าในประเทศไทยมันมีเยอะแต่ปัญหา มันไม่ได้อยู่ที่ไม่มีสินค้ามันอยู่ที่เราไม่ได้เอามาขายให้ถูกช่องทางเรา ไม่ได้เอามาจัดจำหน่ายให้มันถูกช่องทางว่าเท่านั้นดังนั้นวันนี้ค่ะมันมีแอปแอปหนึ่งอ่ะที่มันรวบรวมสินค้าดังทั่วประเทศไทยและก็สินค้าแบรนด์ดังๆจากทั่วโลกเข้ามาอยู่ในแอปแอปเนี้ย มันง่ายกว่าไหมคะอุ้ยลี่ฟังโมเดลอย่างเงี้ยแล้วอุ้ยลี่รู้สึกเอออ่ะ เราไม่ต้องไปเที่ยวปวดหัวกับการหาสินค้า ในเมื่อสินค้าทุกอย่างมันก็มีเริ่มต้นอิ่มตัวตกต่ำ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาเที่ยวปั้นสินค้าแต่ละอย่างสินค้าแต่ละอย่างให้ดัง นึกออกไหมคะคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์จะรู้ดีว่าการที่จะปั้นสินค้าแต่ละอย่างอ่ะ มันเหนื่อยมากเลยใช้ทุนกี่แสนนะคะแต่วันนี้เรามีแพลตฟอร์มซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์ เอาสินค้าดีๆมาให้เราใช้เอาธุรกิจดีๆเอาห้างร้านดีๆมาอยู่ในแพลตฟอร์ม ซึ่งอุ้ยลี่บอกเลยมันเป็นเหมือนกับอาณาจักรค่ะอุ้ยลี่มองว่ามันเป็นเหมือนอาณาจักรที่มันสร้างเงินจากค่าใช้จ่ายของเรานี่เองอะ สุดยอดไหมใครว่าสุดยอดกดหัวใจอุ้ยลี่หน่อยใครรู้สึกว่าเอออุ้ยลี่สุดยอดอะกดหัวใจอุ้ยลี่หน่อย นะคะ มันเป็นธุรกิจที่น่ารักมากๆใช่ไหมคะทำง่ายที่สุดเนาะพี่ธนพรบอกทำง่ายที่สุด moomall เนาะใช่ค่ะมันเป็นแอปพลิเคชันที่มันรวบรวมสินค้าดีๆอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้ถ้าคุณบอกคุณมีทุนน้อยอ่ะแต่คุณมีจุดเป้าหมายคืออยากรวยอ่ะอุ้ยลี่บอกเลยว่าแอป moomall นี้เป็นแอปที่ตอบโจทย์มากๆแล้ววันนี้ยังไม่พอนะคะวันนี้ยังไม่พอแอปพลิเคชัน moomall วันนี้เขาถอดแบบโมเดลของคนรวยมา เขาถอดแบบ การขยายแฟรนไชส์ เหมือนคนดังๆธุรกิจดังๆที่ทำอยู่ทุกวันนี้เออนะคะ บางคนบอกว่าอุ้ยลี่ขยายธุรกิจแฟรนไชส์เป็นแบบไหน ขายระบบเป็นแบบไหนเพราะว่าบางคนบอกเห็นคำพูดเนี้ยเยอะแล้วแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นแบบไหนกันแน่อุ้ยลี่อยากจะบอกอย่างเงี้ยอุ้ยลี่ขอใช้วิธียกตัวอย่างค่ะ เพราะอุ้ยลี่เป็นคนคนหนึ่งที่ เราชอบภาษาที่มันเข้าใจง่ายเราไม่ชอบภาษาธุรกิจที่ฟังแล้วปวดเศียรเวียนเกล้า คือภาษานักธุรกิจอะไรบางอย่างคือฟังไม่รู้เรื่องดังนั้นนะอุ้ยลี่บอกเลยว่าอุ้ยลี่เป็นคนธรรมดาที่ชอบทำธุรกิจดังนั้นอุ้ยลี่ขอใช้คำพูดและยกตัวอย่างอะไรที่ง่ายที่สุดวันนี้ค่ะถ้าคุณอยากรวยจริงๆอะค่ะถ้าคุณอยากมีรายได้เยอะๆอะค่ะอุ้ยลี่อยากจะบอกไว้ทุกคนนะคะช่วยกันหรือช่วยกันขยายแฟรนไชส์ เราใช้วิธีขยายแฟรนไชส์เชกเช่นเดียวกับเซเว่นอีเลฟเว่น เมื่อสมัยหลายสิบปีก่อนที่เซเว่นยังไม่มี ในประเทศไทยหรือยังมีสาขาแรกอุ้ยลี่จำได้เลยตอนที่สาขาแรกมีในจังหวัดสุราษฎร์อะไรอย่างเงี้ยนะอุ้ยลี่อยู่จังหวัดสุราษฎร์นะคะ เซเว่นสาขาแรกค่ะเราก็ยังนึกภาพไม่ออกหรอกค่ะว่าต่อไปคนจะชอบเข้าเซเว่นกันเพราะตอนนั้นเราก็ยังเด็กมากแต่เรารู้ว่าห้างไอ้เลขเจ็ดเนี่ย มันโอเคอ่ะห้างที่เป็นเลขเจ็ดอย่างเงี้ยเราไปอะไรเราไปซื้อของแล้วมีสินค้าเยอะแยะเรารู้แค่นั้นจริงๆแต่ปรากฏว่าทุกวันนี้กี่ปีแล้วคะเซเว่นเขาขายดีเป็นเทน้ำเทท่าและขยายแฟรนไชส์อย่างต่อเนื่องวันนี้ถ้าเรามีเซเว่นสาขาเดียวในประเทศไทยอุ้ยลี่เชื่อเลยว่า เจ้าของเซเว่นเขาคงไม่รวยแบบนี้ ถูกไหมคะคนชุมพรคงไม่ไปซื้อเซเว่นที่เชียงใหม่คน คนสงขลาคงไม่ไปช้อปปิ้งเซเว่นที่อุบลถูกไหมคะดังนั้นวันนี้เราใช้วิธีขยายแฟรนไชส์ ซึ่งห้างสรรพสินค้า moomall เราก็ใช้วิธีนั้น อุ้ยลี่ฟังแล้วอุ้ยลี่รู้สึกว่าเฮ้ย มันขยายแฟรนไชส์ได้แต่มันใช้เงินที่น้อยมากๆมันใช้เงินที่ต่ำมากๆและจริงๆแล้วมันใช้เงินไหม แทบจะไม่ได้ใช้เพราะมันก็คือการที่เราช้อปปิ้งอยู่แล้วแต่เราแค่เปลี่ยนที่ช้อปปิ้งมาช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าออนไลน์ ถูกไหมคะ อย่างเช่นวันนี้เราตื่นเช้ามาเราแปรงสีฟันเราใช้ยาสีฟัน แทนที่เราจะไปซื้อยาสีฟันตามห้างตามร้านโชห่วยตามออนไลน์เราก็มาซื้อในห้างสรรพสินค้าของเราตื่นเช้ามาแปรงฟันเสร็จนะคะเป็นไงคะกินกาแฟ เราก็เลือกซื้อกาแฟจากปกติในออนไลน์เราก็มาซื้อกาแฟที่ไหนคะ เราก็มาซื้อกาแฟในห้างสรรพสินค้าของเราซึ่งวิลลี่มองว่าเฮ้ยธุรกิจอันเนี้ยมันง่ายจริงๆเราทำออนไลน์มาสิบปีเต็มเรากระเสือกกระสนอยากสำเร็จกับออนไลน์ก่อนหน้านี้เราสต็อกสินค้าก่อนหน้านี้เราไลฟ์ขายของก่อนหน้านี้เราทำอะไรที่ยากๆมาหมดเลยเราคิดแบรนด์ตัวเองเพราะอยากมีอยากเป็นเจ้าของแบรนด์ดังนั้นค่ะมันวิธีอื่นรวยได้ไหมเราคุยตรงๆแบบพี่น้องกันวันนี้เราแบบวินวินเนาะเหมือนพี่น้องกันนะคะวันนี้อุ้ยบอกเลยว่าวิธีอื่นรวยได้ไหมรวยได้ วิธีอื่นรวยได้หมดค่ะ เก็บขยะก็รวยถ้าเรามีวิธีการเก็บถูกไหมแต่วันนี้เราชวนมารวยแบบง่าย อ่ะหนึ่งชวนมารวยแบบง่ายสองชวนมารวยแบบทำงานที่บ้านสามชวนมารวยแบบใช้เงินน้อยๆดังนั้นวันนี้วิลลี่บอกเลยว่าสามข้อดีสามข้อดีของการทำธุรกิจเนี้ยวิลลี่ตั้งใจทำเลยค่ะ มันมีอะไรง่ายกว่านี้มั้ง เราเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าออนไลน์เราเป็นเจ้าของสินค้าเป็นหมื่นๆชนิด ลูกค้าไม่ชอบสินค้า A ก็ไปเอาสินค้า B ลูกค้าไม่ชอบสินค้า A B ก็ไปเอาสินค้า C D มันได้หมดอะค่ะแต่ถ้าเราเป็นเจ้าของแบรนด์เองเราอาจจะมีสินค้าแค่หนึ่งแค่สองตัวถ้าลูกค้าแพ้เราก็ขายไม่ได้อีกเลยถูกไหมคะใครเห็นด้วยกับอุ้ยลี่บ้างคะใครเห็นด้วยกดหัวใจให้หน่อยโอ้จริงอุ้ยลี่ จริงอ่ะวันนี้มันมีโมเดลที่มันง่ายจริงๆแล้ววันนี้มันเป็นโอกาสดีที่ธุรกิจเนี้ยมันเพิ่งเข้ามาได้ยังไม่ถึงปีอ่ะพี่นุชภานะคะสำเร็จง่ายจริงนะ moomall อ่ะ <laughs> ใช่ค่ะวันนี้เราไม่มีหน้าม้ากันนะเรามีแต่แบบ ใช่เราเป็นกัลยาณมิตรกันซึ่งเรามองเห็นว่า moomall มันทำเงินล้านได้ง่ายจริง แล้ววิลลี่บอกเลยว่าทำเงินอยู่บ้านวันนี้นะคะโมเดลต่างๆเลยอะธุรกิจบางอย่างคุณต้องออกนอกบ้านไปทำธุรกิจนั้นคุณต้องออกนอกบ้านไปเสี่ยงเจอเชื้อโรคไปเสี่ยงเจอผู้คนเยอะแยะมากมายซึ่งวิลลี่บอกเลยว่า moomall คุณสามารถอยู่บ้านก็ทำได้คุณเลี้ยงลูกคุณเลี้ยงแฟนคุณเลี้ยงเอ่อพ่อแม่คุณอยู่ที่บ้านคุณก็ทำได้คุณแค่มีโทรศัพท์มือถือคุณก็ทำได้ แล้ววันนี้คุณมีทุนน้อยมากเหมือนอุ้ยลี่อ่ะก็ไม่ได้มีทุนพ่อแม่ไม่ได้รวยพ่อแม่ไม่ได้เอาเงินทองมากองให้เรามีแต่เงินเดือนอย่างเดียวดังนั้นจะไปเอาทุนที่ไหนไปซื้อนู่นซื้อนี่มาทำสินค้าล่ะคะดังนั้นอุ้ยลี่บอกเลยอ่ะ อยู่บ้าน ทุนน้อยๆก็ทำได้แล้ววันนี้ค่ะเราแบบ มันทำง่ายจริงๆแล้ววันนี้แค่เราใช้วิธีขยายแฟรนไชส์เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นขยายแฟรนไชส์เหมือนอะไรอีกอุ้ยลี่ อุ้ยลี่ขอย้อนไปตอนเด็กๆนะชอบกิน เค เอฟ ซี มากเลยอันนี้ขอพาดพิงนิดนึงนะคะเนื่องจากชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ เรารู้สึกว่า เค เอฟ ซี เป็นไก่ที่อร่อยมากนะคะตอนเด็กนะแต่พอเริ่มโตแล้วรู้สึกว่าเออจริงๆมันก็มีแป้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คืออร่อยไม่อร่อยมันก็อีกเรื่องนึงนะประเด็นนี้มันไม่ได้สำคัญว่าอร่อยไม่อร่อยแต่ประเด็นมันอยู่ที่เจ้าของ เค เอฟ ซี เขารวยมาก โอเคไหมคะทุกคนเข้าใจประเด็นนี้ไหมคะดังนั้นวันนี้เราไม่ได้ชวนกันมาขายไก่ ถูกไหมแต่วันนี้คนที่อยากรวยเขาต้องขายระบบเขาต้องขายแฟรนไชส์ เค เอฟ ซี ถูกไหมคะ บางคนบอกว่าคนขายไก่ทอดข้างบ้านยังขายอร่อยกว่า เค เอฟ ซี เลยเออบางคนมันชอบไม่เหมือนกันเนี่ยใช่แต่วันนี้ประเด็นก็คือคนที่ขายไก่ทอดข้างบ้านกับ ผู้พัน เค เอฟ ซี ใครรวยกว่ากัน ถูกไหมคะถูกไหมวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าความอร่อยมันไม่ได้แปรผันตรงกับความรวยนะเขาเรียกว่าระบบมันแปรผันตรงกับความรวยยิ่งมีระบบที่ดีคุณก็จะรวยได้เร็วโอเคไหมดังนั้นวันนี้อุ้ยลี่ไม่ได้ชวนกันมาแบบขายของนู่นนี่นั่นแต่วันนี้เราชวนมาเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าออนไลน์ที่มีสินค้าเป็นหมื่นๆชนิด มันไม่ธรรมดานะคะการที่เราจะมีสินค้าเองเป็นหมื่นๆชนิดโดยที่เราไม่ต้องไปดีลอะไรเลย <laughs> โดยที่เราไม่ต้องไปเหนื่อยไปดีลไป connection อะไรไม่ต้องเพียงแต่วันนี้เราช้อปปิ้งสินค้า แล้วเราก็มีรายได้แบบนี้ โอเคไหมคะอ่ะโอเคนะคะดังนั้นวันนี้อุ้ยลี่บอกเลยว่าสิ่งที่อุ้ยลี่ประทับใจและก็ทำไมถึงทำ moomall อุ้ยมีเหตุผล อย่างที่อุ้ยลี่บอก วันนี้เราเน้นขยายแฟรนไชส์ขยายแฟรนไชส์ในยุคนี้มันทำให้คุณรวยได้จริง แล้ววันนี้ค่ะ เราไม่ต้องนั่งปวดหัวกับเรื่องอื่น เราแค่นั่งที่จะขยายแฟรนไชส์เน้นขยายแฟรนไชส์อย่างเดียวเลย แล้ววันนี้ มาบอกต่อสิ่งดีๆกันเอาสินค้าดีๆของประเทศไทยที่มันมีอยู่อ่ะเอามาจับตั้งในแอป moomall เอามาจับวางจับวางจับวางแล้ววันนี้เราเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถไปดีลร้านค้าไปดีลสินค้าดีๆเอามาขายในแอปได้ โอเคไหมส่วนใครที่มีสินค้าอยู่เป็นเจ้าของแบรนด์อยู่วิลลี่ไม่ได้ว่าอะไรนะมันเป็นเรื่องดีมากที่คุณจะเอาสินค้าและธุรกิจของคุณเข้ามาอยู่ในแอป โอเคไหมคะดังนั้นเนี่ยค่ะวิลลี่บอกว่าธุรกิจ moomall มันเป็นธุรกิจ ของคนรุ่นใหม่ ของคนยุคใหม่ที่จะรวยจริงๆไม่ใช่ของคนยุคสิบปียี่สิบปีก่อนไม่ ใช่ถ้าคุณอยากรวยจริงๆคุณต้องเรียนรู้ที่จะก้าวตามทันโลกที่จะเปลี่ยน แล้ววันนี้คุณก็จะไม่ใช่โนเกียคุณก็จะไม่ใช่ฟิล์มสีโกดักที่ มันไม่มีอยู่แล้วเข้าใจไหมคะวันนี้ทุกธุรกิจมันสามารถล้มได้ถ้าเขาไม่เปลี่ยนแปลงและก็เรียนรู้ใหม่ วันนี้ มันมาถึงธุรกิจใหม่ ที่มันน่าทำมากๆนะคะแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวอุ้ยลี่อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังแผนธุรกิจฟังแนวคิดต่างๆที่มันเด็ดมากๆอุ้ยลี่ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ตั้งใจฟังอุ้ยลี่ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอุ้ยลี่จะมาแบ่งปันอีกอุ้ยลี่ขออนุญาตส่งไมค์นี้นะคะให้กับพี่แพตตี้คนสวยของเรานะคะขอบคุณพี่แพตตี้มากเลยน่ารักมากๆนะคะแล้วอุ้ยลี่เชื่อว่าเรามีอะไรเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันในห้องห้องนี้ในเพจเพจนี้อัปเดตความรวยอัปเดตการมี สุขภาพกระเป๋าตังค์ที่ตุงตลอดเวลาอ่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ ส่งหัวใจรัวๆให้กับโค้ชอุ้ยลี่ของเรานะคะ สาวน้อยหน้ามนคนน่ารักนะคะ มีเสน่ห์แรงมากเลย พลังเหลือเฟือนะคะ ตัวเล็กๆแต่ว่าใจไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะทุกๆท่านนะคะ ได้ฟังนะคะ ส่งพลังดีๆตรงนี้นะคะ กับสาวอุ้ยลี่นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง แชร์กันไปหรือยังนะคะ ส่งแชร์กันไปเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่ง่าย ก๊อปปี้ได้เลยนะคะ ก๊อปปี้ทำได้เลย วันนี้ทุกคนเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ของคนไทยจงภาคภูมิใจนะคะ พวกเราทุกคนมาเป็นหุ้นส่วนใหญ่เลยนะ สำหรับท่านที่อัปเกรด วี ไอ พี นะคะ ซึ่งไม่ได้แบบ บอกเลยนะคะว่าวันนี้นะคะไม่มี ถ้าไม่มีแอป moomall เนี่ยโอ้โห ชีวิตเราคงจะไม่ได้ล่าเริงอย่างนี้เลยนะคะหน้าตาสดใสล่าเริงเบิกบานเพราะว่าโควิดนะคะโควิด สิบเก้า เข้ามารุนแรงเหลือเกินนะคะแต่พอมาเจอ moomall เข้าไปเจอ moomall แรงกว่านะคะ